สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับผม วันนี้ก็เป็นคลิปของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ วันนี้ณัฐแทรกเตอร์ครับก็แจ้งประชาสัมพันธ์นะครับ ช่วงเย็นๆนะฮะก็จะมีรถเข้าใหม่นะครับ เพิ่มเข้ามาอีก เก้า คันนะครับ เก้า รายการนะครับ ส่วนที่มีอยู่วันนี้นะฮะ เอ่อ ก็เพิ่มมาอีก สอง รายการนะฮะนะครับ ก็ติดจองไปแล้วก็สัดส่วนใหญ่นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ สินค้าหน้าร้านกันนะฮะ ประจำคลิปของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะฮะ ก็อีก เก้า คันก็จะเป็นตระกูลยันม่านะครับ ก็จะเป็นยันม่าอ่า สามสิบเก้า แรงนะครับ อยู่ที่ ห้า คัน แล้วก็อีก สี่สิบเก้า แรงอยู่ หนึ่ง คันนะครับ แล้วก็จะเป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ เข้ามาคันหนึ่งนะฮะ แล้วก็ สี่ห้าศูนย์แปด เข้ามาอีกคันหนึ่งนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ก็สามารถยกหูนะครับ โทรติดต่อสอบถามนะได้โดยตรงนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์เก้าหนึ่ง ครับ แปดหกหนึ่ง นะครับ หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง ครับ ศูนย์เก้าหนึ่ง แปดหกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ วันนี้จัดโปรโควิดครับ จัดโปรโควิดเหมือนเดิมนะฮะ ก็ ยังมีส่วนลดนะฮะ ยังมีส่วนลดพิเศษให้อีกคันละ สามพัน บาทนะครับ ส่วนลดพิเศษให้อีกคันละ สามพัน บาทนะฮะ เริ่มต้นจากคันแรกก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนะครับคูโบต้านะฮะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้นะครับ รอติดสติกเกอร์ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็พร้อม จัดส่งได้เลยนะฮะ ตัวนี้อุปกรณ์ใบมีดดินหน้านะครับ แล้วก็จะเป็นผานสี่นะครับ ราคาที่ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ สามแสนห้าหมื่น บาท ตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ ลูกหมากนะครับ ตัวนี้ตรวจเช็คให้ใหม่นะครับ ทุกจุดแล้วนะครับ ไม่มีจุดรั่วซึมนะฮะ รถจอดอยู่บน ดูได้นะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็รถใช้งานอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ชั่วโมงครับลูกค้า อันนี้ทำสีใหม่รอบคันนะครับ ตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้แล้วนะครับ นะฮะ ยางยังสวยครับ ตัวนี้ สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ ก็จะเป็นระบบเครื่องยนต์นะฮะ สี่สูบ Direct Injection โฟร์ Wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ตัวนี้ นะฮะ ก็ใช้ได้ทั้งงานไร่และงานนาก็ดีนะครับ อยู่แถวหน้านะฮะ แถวหน้าเรานะฮะ ตัวนี้จะเป็นคูโบต้าเนาะ อ่ะ ถัดไปนะฮะ เดี๋ยว จะไปเร็วหน่อยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นยันม่านะครับ เนี่ยครับ สี่คันแรกนะครับ จะเป็นรถตระกูลสี่สูบนะครับ ได้ทั้งงานไร่ก็ดี งานนาก็ได้นะฮะ อ่ะ ตัวที่สองครับเป็นยันม่า สี่สิบเก้า แรงนะครับ ตัวนี้ อ่า เป็นรถจดทะเบียนปี หกสิบ เนาะ ติดจองไปเรียบร้อยนะครับ เมื่อวานก็ขอบพระคุณลูกค้าจากอำเภอสว่างแดนดินนะฮะ จังหวัดสกลนครเป็นอย่างสูงนะครับ ตัวนี้มาใหม่นะครับ มาเร็วไปเร็วมากครับ นะครับ ติดจองแล้วนะครับ ก็ราคาของคันนี้อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่น บาทนะครับ รถจดทะเบียนปี หกสิบ นะฮะ สวยๆเลยนะฮะ อ่ะ มาใหม่อีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็น สี่สิบเก้า แรงเหมือนกันครับลูกค้านะฮะ สวยๆเลยครับตัวนี้รถจดทะเบียนอยู่ที่ปีห้าห้านะครับใช้งานอยู่ที่ หนึ่งพัน อ่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงนะครับสวยๆเลยครับยางหลังเปลี่ยนให้ใหม่ครับยางหน้าก็ใหม่นะฮะยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะครับตัวนี้ราคาที่ สามแสนสี่หมื่น บาทนะครับ สามแสนสี่หมื่น บาทจัดส่งให้ฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับลูกค้านะฮะ ยางใหม่ๆนะครับเดิมๆนะครับสีเดิมนะฮะ ดูชั่วโมงการทำงานครับ เชื่อว่าหลายๆคนนะฮะอยากฟังเสียงเครื่องยนต์นะฮะเดี๋ยวจัดให้นะครับตรงนี้ นะครับ เครื่องนิ่มนะฮะ เครื่องนิ่มนะครับควันน้อยนะครับตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับก็คือ ใบมีดไดดินหน้านะครับแล้วก็จะเป็นผาน หกนะครับของ ซี เอ็ม ที นะครับ นะฮะดูชุดท้ายเขานะครับดูชุดท้ายนะฮะ อันนี้ละเอียดให้นิดนึงนะครับไม่มีจุดรั่วซึมนะครับตรงนี้รถพร้อมใช้งานเลยนะครับสีสันเดิมๆนะครับสปอตไลท์พร้อมนะครับ ลูกหมากนะครับแน่นทุกจุดนะฮะ ไม่เคยตัดท่อนคลัตช์นะครับเครื่องเดิมนะฮะ ครับจุด mark ยังอยู่นะฮะจุด mark ยังอยู่ครบนะครับ เครื่องเดิมนะครับ ก็คันนี้นะครับราคาที่ สามแสนสี่หมื่น บาทนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะฮะยกหูได้เลยนะฮะของยันมาสี่สิบเก้าแรงนะครับก็เป็นระบบเดินหน้านะครับเก้าเกียร์ถอยหลังเก้าเกียร์ Direct Injection นะครับ โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อเหมือนกันนะฮะยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะลูกค้านะครับตัวนี้นะครับเดิมๆเลยนะฮะส่วนอีกหนึ่งคันนะครับอ่า ก็จะเป็นยันมา อี เอฟ สี่ห้าสาม ที แอล เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปสุดนะครับของยันมาสี่สิบห้าแรงนะฮะตัวรถอยู่ที่ปีห้าสี่ครับจดทะเบียนปีห้าสี่นะครับปีห้าสี่ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมง เหมือนกันนะครับตัวนี้เก็บสีคานล่างให้นะครับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ชั่วโมงเนาะตัวนี้นะครับ ตัวนี้เก็บสีคานล่างให้เรียบร้อยนะครับใบมีดใบดันเดิมๆนะฮะยางก็ยังสวยอยู่ทั้งสี่เส้นนะครับ ก็ระบบเดียวกันครับกับสี่สิบเก้าแรงแต่ว่าราคาถูกลงมาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับเครื่องยนต์ Direct Injection เหมือนกันครับเดินหน้าเก้าเกียร์ถอยหลังเก้าเกียร์นะครับตระกูลยันมาตัวนี้นะฮะ ก็เสียงรถจะดังหน่อยเนาะ ก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจครับก็ยกหูได้เลยครับศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่งนะครับหนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่งครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นยันมาเหมือนกันนะครับสำหรับสาวกยันมานะฮะสามสิบเก้าแรงนะครับเดี๋ยวมาใหม่นะฮะก็ลด ราคานะครับของสามสิบเก้าแรงก็ราคาที่จะมาใหม่ก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับเอาโปรโควิดไปเลยนะฮะวันนี้ที่รีวิววันนี้นะฮะจะมีส่วนลด สามพัน ทุกคันนะฮะมีส่วนลดให้ สามพัน ทุกคันนะครับ ส่วนลดให้ สามพัน ทุกคัน ตัวนี้ก็นะฮะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับรอติดสติกเกอร์นะฮะติดเสร็จแล้วทางหนึ่งครับสติกเกอร์ยังไม่มาอีกทางหนึ่ง นี่ครับ สวยๆเลยนะฮะ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับตัวนี้ไปอุบลนะฮะไปอุบลนะครับตัวนี้เป็นรถนานะครับ เราทำสวยให้ใหม่รอบคันนะ นะฮะ ยางหลังก็ใหม่นะครับอันนี้ไป เบิร์นยางมาครับดอกยางหายแล้วนะฮะ นะครับ ชุดท้ายสวยครับ พี ที โอ สวยนะครับก็วันนี้ก็เป็นช่วงเช้าๆนะครับรีวิวประมาณช่วงหกโมงครึ่งนะฮะสี สีจะสวยมากครับเพราะแสงก็โน่นครับกำลังแดดกำลังออก นะฮะ ส่วนตัวนี้ก็สามหกศูนย์แปดนะฮะตัวนี้เป็นรถปีห้าสามนะครับก็ติดจองให้ลูกค้าที่อำเภอทุ่งฝนนะครับ จังหวัดอุดรธานีแล้วเช่นเดียวกันนะครับลูกค้าขอเปลี่ยนยางหน้าใหม่นะครับจัดไปเลยนะครับตัวนี้ ครับ สามหกเป็นรถสามสูบนะฮะเครื่องยนต์สามสูบ นะครับ นี่ ส่วนอีกหนึ่งคันนะฮะก็เป็นคูโบต้านะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปดนะครับขอบพระคุณพ่อผู้ใหญ่นะครับจาก จังหวัดนครพนมนะฮะเป็นอย่างสูงนะครับตรงนี้เข้ามาเลือกใช้บริการจากร้านของเรานะครับ หน้าฝนฝนตกแล้วครับท่านใดหาตัวตัดหญ้าไว้ใช้งานครับก็ นะครับติดต่อณัฐแทรกเตอร์ได้นะครับตัวเล็กก็อยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย เอ้ย สองหมื่นสามพัน นะครับ ตัวเล็กก็ขนาดหนึ่งเมตรนะครับตัวเมตรยี่สิบก็อยู่ที่เมตรยี่สิบจะใส่สามสิบหกนะครับ สี่ถึงสี่สิบนะครับ นะสามเก้าก็ใส่ได้ตัวนั้นราคาที่ สองแสนไอ้สองหมื่นห้านะครับสองหมื่นห้าตัวใหญ่อยู่ที่สองหมื่นเจ็ดนะครับ นะฮะ ส่วน ผานยกล่องผานพวนแล้วก็มีนะฮะตรงนี้นะฮะหรือว่าจะเป็นผานขุดมันนะครับก็อยู่ราคาเริ่มต้นอยู่หมื่นผานขุดมันอยู่หมื่นหมื่น หมื่นสองห้าร้อยนะครับไอ้หมื่น หมื่นสองพัน หมื่นสองพัน ห้าร้อยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จัดส่งนะครับ ที่อำเภอภูเวียงนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปดนะครับก็รีวิวควบกันไปเลยนะครับ ควันดำอู้เลยนะครับตรงนี้นะครับ หมื่นสองพันห้าร้อยบาทนะครับ ส่วน ส่วนผานยกล่องก็เริ่มต้นที่หมื่นห้าพันห้าร้อยนะครับตัวนู้นนะฮะ ก็กราบขอบคุณนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามทางร้านแท็กณัฐแทรกเตอร์เป็นอย่างสูงนะครับก็วันนี้ก็ ก็พอแล้วนะครับสำหรับคลิปของวันนี้นะครับก็ออกจากบ้านนะครับก็อย่าลืมนะครับสวมหน้ากากอนามัยนะครับเพื่อป้องกันตัวเองจากโรคโควิดสองพันสิบเก้านะครับซึ่งนัดว่ามันรุนแรงมากนะครับก็สามารถโรคนี้สามารถทำให้คนทั้งโลกนะครับหยุดงานนะครับแล้วก็ ก็ตกงานได้เลยทีเดียวนะครับการใช้จ่ายนะครับก็ นะฮะ ก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองนิดนึงเนาะยังไงก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณครับ